Wellness is the new status symbol. สุขภาพดีเริ่มต้นได้เลยไม่ต้องใช้เงิน คำนี้เป็นคำที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ แต่ทุกอย่างในยุคนี้กลับชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะไม่จริงเสมอไป การมีเวลามากพอที่จะออกมาวิ่งตอนเช้าตรู่ นอนหัวค่ำ มีเงินมากพอที่จะซื้อวัตถุดิบอาหารคุณภาพเยี่ยมที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ ซื้อวิตามิน สมัครสมาชิกฟิตเนส โยคะพิลาทิส ลงไอซ์บาธ หรือมีพื้นที่ใกล้บ้านที่จะไปเดินออกกำลังได้โดยที่ไม่ต้องกลัวควันมาสุมปอด ยังไม่นับการที่จะต้องดูเหมือนสุขภาพดี หน้าเงาใสวิ้งเหมือนกินน้ำวันละแปดแก้ว และอื่นๆอีกมากมายที่ล้วนพิสูจน์แล้วว่า Wellness is the new status symbol ความเป็นอยู่ที่ดีคือเครื่องหมายบ่งบอกสถานะในยุคใหม่อย่างแท้จริง วันนี้ BizView Bling จะมาชวนคุยกันว่า เทรนด์นี้ส่งผลอะไรกับเราทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบ และนี่เป็นโอกาสสำคัญอย่างไรของประเทศไทยที่จะกอบกู้การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจผ่านเทรนด์ wellness ค่ะ เมื่อก่อนการยุ่งมากซะจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่น นอกจากงานอาจจะทำให้คุณดูประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ไม่ใช่กับยุคนี้แล้วค่ะ เพราะว่านอกจากเรื่องงานแล้ว คุณก็ต้องมีสุขภาพดี พร้อมจะมีชีวิตยืนยาวได้อีกหลายปีด้วย และสำหรับบางคนมันไม่ใช่แค่มีเงินสมัครฟิตเนส เข้าคลาสโยคะ เหยียดยืดด้วยพิลาทิสแล้วมันจะจบ แต่มันอัปเกรดไปสู่เทคโนโลยียืดอายุขั้นสุดอย่างการบำบัดด้วยโอโซน ด้วยเซลล์หรือว่าออกซิเจนความดันสูง ก่อนหน้ายุคโควิด การให้ความสำคัญกับสุขภาพอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ของคนบางกลุ่ม แต่หลังจากยุคโควิดเป็นต้นมา เทรนด์ทั่วโลกเนี่ยชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ว่าการรักษาสุขภาพกลายเป็นเรื่องพื้นฐาน และการระแวดระวังเรื่องสุขภาพที่เพิ่มมากขึ้นทุกที ก็ทำให้การออกกำลังกายกินดีนอนดี เริ่มไม่พอ ยิ่งตอนนี้โลกกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย โดยปี สองพันห้าสิบ จะมีประชากรอายุเกินกว่า หกสิบ ปีกว่า สองพัน ล้านคน ซึ่งจะกดดันระบบสุขภาพ เศรษฐกิจ และโครงสร้างสังคมอย่างมหาศาล ถ้าหากยืดชีวิตหรือว่า life span โดยที่ไม่ได้ยืดช่วงเวลาที่มีสุขภาพดี หรือว่า health span การใช้ชีวิตก็จะมาพร้อมกับโรคเรื้อรัง และค่าใช้จ่าย ทำให้คนเห็นความสำคัญของสุขภาพที่ดี ซึ่งต้องมาพร้อมกับอายุที่ยืนยาวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้เนี่ยทำให้อุตสาหกรรม wellness และ longevity ที่เน้นไปที่การช่วยให้คนมีอายุยืนยาวและคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งครอบคลุมไปทั้งด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ จิตวิญญาณ สังคม และสิ่งแวดล้อมเป็นที่นิยมมากขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาเพื่อทำให้เราอายุยืนสุขภาพดีและดูอ่อนเยาว์ ตั้งแต่แบบที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือกินดีนอนดี ออกกำลังกาย ทำหัตถการ ทำศัลยกรรม ไปจนถึงนวัตกรรมล้ำสมัย จนหลายอย่างอาจจะฟังดูเหมือนออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ เช่น Senolytics คือกลุ่มยาที่มุ่งกำจัดเซลล์ชรา หรือที่หลายคนเรียกว่าเซลล์ซอมบี้ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า senescent cells ซึ่งเหมือนกับซอมบี้เลยก็คือ หยุดทำงานแต่ไม่ตาย แถมยังปล่อยสารอักเสบ เอนไซม์ทำลายเนื้อเยื่อ เป็นปัจจัยกระตุ้นมะเร็ง ทำให้เกิดหรือว่าซ้ำเติมโรคหัวใจ เบาหวานสมองเสื่อม ปอดพังผืด ข้อเสื่อมกระดูกพรุน ที่หลายคนอาจจะเป็นอยู่ แถมอึดถึกทนต่อการตาย เพราะว่ามีกลไกป้องกันตัวเอง แต่ว่า Senolytics เนี่ยออกแบบมาเพื่อกำจัดเซลล์เสื่อมสภาพอย่างเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ หรือว่าการบำบัดด้วยยีนส์หรือว่า gene therapy ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อปรับเปลี่ยนหรือว่าควบคุมการแสดงออกของยีน หรือเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางชีวภาพของเซลล์ที่มีชีวิตอยู่เพื่อการรักษาโรคหรืออาการต่างๆ เช่น แทนที่ยีนที่ก่อโรคด้วยยีนปกติทำให้ยีนที่ก่อโรคซึ่งทำงานผิดปกติเนี่ยหยุดการทำงานไปเลย หรือว่านำยีนใหม่หรือยีนที่ถูกปรับแต่งเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเพื่อช่วยรักษาโรค ยังไม่รวมเทคโนโลยีต่างๆ เช่นการบำบัดด้วยแสงสีแดง บำบัดด้วยความเย็น หรือบำบัดด้วยออกซิเจนความกดบรรยากาศสูง และอื่นๆ อีกมากมาย การให้ความสำคัญต่อสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือว่า wellness tourism คาดว่าจะเติบโตจาก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่สิบสี่ ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบห้า ไปสู่ สามจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านล้านบาทในปี สองพันสามสิบห้า ขณะเดียวกัน ตลาด Medical Spa ทั่วโลก คาดว่าจะขยายตัวจาก สามหมื่นหกพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ และจะสูงขึ้นไปอีกภายในปี สองพันสามสิบสี่ โดยมีแรงขับเคลื่อนจากความต้องการด้านบริการความงาม และการรักษาสุขภาพเพื่ออายุที่ยืนยาว
ข้อมูลจาก Global Wellness Institute หรือ จี ดับเบิลยู ไอ ระบุว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทั่วโลก มีการเติบโตต่อเนื่อง โดยในปี สองพันยี่สิบสาม มีมูลค่าตลาดรวมกว่า หกจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านล้านบาท แบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม เช่น
กลุ่มธุรกิจดูแลความงามส่วนบุคคล หรือ Personal Care and Beauty มูลค่า หนึ่งจุดสองหนึ่งสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่สิบสี่ ล้านล้านบาท กลุ่มธุรกิจอาหารและการดูแลน้ำหนัก Healthy Eating Nutrition and Weight Loss มูลค่า หนึ่งจุดศูนย์เก้าหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่สิบ ล้านล้านบาท กลุ่มธุรกิจการออกกำลังกาย Physical Activity มูลค่า หนึ่งจุดศูนย์หกศูนย์ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามสิบเก้า ล้านล้านบาท กลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Wellness Tourism ศูนย์จุดแปดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามสิบ ล้านล้านบาทเป็นต้นค่ะ แต่แน่นอนว่าการรักษาสุขภาพอย่างดีเลิศมาพร้อมกับค่าใช้จ่าย บทความจาก The Guardian แจกแจงรายจ่ายเกี่ยวกับ wellness ของสาวๆ จากสหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร ระบุว่ารายงานของ Global Wellness Institute บอกว่าชาวอเมริกันใช้จ่ายเพื่อ wellness มากกว่า หกพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อคนต่อปี ทำให้สหรัฐกลายเป็นเศรษฐกิจ wellness ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ส่วนสหราชอาณาจักรมีตัวเลขเฉลี่ยต่อหัวอยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแส นสองหมื่นสองพัน บาท ซึ่งไม่น้อยเลย และข้อมูลจาก Statista ก็รายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสาม สหรัฐอเมริกา มีมูลค่าใช้จ่ายด้าน wellness tourism สูงที่สุดในโลก เอมี่ ลาร็อกคา นักข่าวและผู้เขียนหนังสือ How to be Well ซึ่งสำรวจอุตสาหกรรม wellness มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ตั้งข้อสังเกตกับ Harper's Bazaar ว่า wellness หรือว่าความเป็นอยู่ที่ดีนั้น เริ่มถูกนำมาขายเหมือนกับเป็นสินค้า luxury อย่างหนึ่ง โดยเทคนิคและบทสนทนาที่ห้อมล้อมประเด็นนี้นั้น คล้ายกับสิ่งที่เธอเคยพบเจอมาในอุตสาหกรรมแฟชั่น ในขณะที่แฟชั่นสมัยนี้เข้าถึงได้มากขึ้น ผ่านทางการไลฟ์สตรีมและการช้อปปิ้งออนไลน์ แต่สินค้าและบริการ wellness ระดับ high-end กลับเข้าถึงยากขึ้น นอกจากนี้เธอยังวิเคราะห์ว่ารากของการเติบโตของ wellness ในอเมริกานั้น เกิดมาจากการที่คนไม่ได้รับการดูแลจากระบบสาธารณสุขของรัฐ หลายคนน่าจะทราบว่าหลาย ๆ ประเทศกำลังเผชิญกับวิกฤตทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นยาแพงหมอไม่พอรอคิวนาน รวมไปถึงวิกฤตประกันไม่ครอบคลุม ที่ทำให้การไปหาหมอในประเทศตัวเองนั้นอาจจะเป็นเรื่องยากขึ้นทุกที ลองนึกภาพตามว่า เช้าวันฝนพรำในลอนดอน คุณได้รับแจ้งจากโรงพยาบาล ว่าคิวผ่าตัดที่นัดไว้ขอเลื่อนไปอีกนะคะ ทั้งๆที่คุณรอมานานเกินครึ่งปีแล้ว เพราะว่ารายชื่อผู้ป่วยรอรักษาในอังกฤษนั้นสูงระดับหลายล้านเคส ขนาดตัวเลขล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ลดลงมาแล้ว ก็ยังมีผู้ป่วยรอการรักษาสูงถึง เจ็ดจุดสี่ ล้านเคส จากตัวเลขที่กล่าวมานี้ก็อาจจะแปลได้ง่ายๆว่า ถ้าคุณป่วยวันนี้ คุณอาจจะต้องรออีกนานกว่าจะได้คิวจริง ส่วนเพื่อนบ้านอย่างฝั่งสหรัฐก็เจอปัญหารุมเร้า โดยข้อมูลจาก เค เอฟ เอฟ ระบุว่าเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ใหญ่ในสหรัฐหรือราวๆ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าการจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นเรื่องยากหรือว่ายากมากสำหรับพวกเขา ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ชาวอเมริกัน ระบุว่าไม่ได้ไปรับยาตามใบสั่งแพทย์ เพราะว่าราคาแพงเกินไป ขณะที่คนอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้ยาซื้อกินเองตามร้าน เพื่อลดค่าใช้จ่าย ค่ายาแพงทำให้คนจำนวนมากเลื่อนหรือว่าข้ามการรักษาที่จำเป็น ราว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ บอกว่าต้องเลื่อนหรือว่าข้ามการรักษาเพราะว่าไม่มีเงิน และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ไม่มีประกันสุขภาพที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี ก็ระบุว่าพวกเขางดการรักษาที่จำเป็น เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไปเช่นกัน ฉะนั้นถึงระบบการแพทย์สหรัฐจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ค่ารักษาที่สูงลิบกำลังทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากเข้าถึงการรักษาไม่ได้ แม้จะมีประกันก็ตาม เพราะว่าเบิกยากจ่ายช้าจนมีกรณีที่ผู้ป่วยรอไม่ไหวและจากไปซะก่อนที่จะเบิกผ่าน จากสาเหตุนี้ก็ทำให้มีชาวอเมริกันมากมายที่เดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะเข้าถึงหมอ ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก ดูไบ หรือว่าที่ไทยเองก็เป็นหนึ่งในที่ที่คนนิยมเดินทางมา นี่เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนจากบางประเทศที่ชี้ให้เห็นถึงช่องว่าง ซึ่งประเทศที่มีความพร้อมทางด้านธุรกิจบริการอย่างไทย สามารถเข้าไปเติมเต็มได้ ทั้งในแง่การดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต หรือการรักษาโรค ยังไม่รวมถึงการที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ที่ทำให้ความสนใจและการลงทุนกับสุขภาพเนี่ยน่าจะเป็นเทรนด์ที่คงอยู่ไปอีกหลายปี นอกจากนี้ยังมีการเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเสริมความงามด้วยการศัลยกรรม หรือเข้าคลินิกทำหัตถการ ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่เหมาะสมที่จะบุกตลาดด้านนี้ให้หนักกว่าเดิม เพราะว่าเรามีความพร้อมหลายด้าน ทั้งภาคการท่องเที่ยวและการบริการที่แข็งแกร่ง รวมไปถึงการแพทย์ที่ก้าวหน้า และพร้อมรับชาวต่างชาติมาตั้งแต่ก่อนโควิดจะมาเยือนตามข้อมูลของสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งนานาชาติ ประเทศไทยมีสัดส่วนผู้ป่วยชาวต่างชาติที่เดินทางมาทำหัตถการความงามสูงที่สุดในโลก คิดเป็น สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยต่างชาติทั้งหมด แซงหน้าทั้งเม็กซิโกและตุรกี ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมด้านการศัลยกรรมความงามราคาย่อมเยา ปัจจุบันประเทศไทยมีคลินิกความงามมากกว่า เจ็ดพัน แห่ง โดยแค่เฉพาะในกรุงเทพเนี่ยก็มีมากกว่า สองพัน แห่งเลยสำหรับประเทศไทย อุตสาหกรรม Wellness and Healthcare มีมูลค่าตลาดรวมกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท และยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยคาดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสมหาศาลสำหรับผู้ประกอบการไทยในการขยายตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ ช่วงนี้ใครๆก็พูดว่าการท่องเที่ยวไทยตก Wellness เองก็ไม่พีคเท่าสมัยก่อนโควิด แต่บางทีนี่แหละคือจังหวะรีเซ็ต หาตัวตนใหม่ให้ชัด ชวนคนมาเที่ยวแบบมีเป้าหมาย ที่มีเฉพาะเมืองไทยเท่านั้นที่จะทำได้ครบ ทั้งคุณภาพ ราคาที่เหมาะสมและบริการให้เลือกหลากหลาย อย่างไรก็ตามโอกาสนี้ก็มาพร้อมกับสิ่งที่ควรจะระวัง เพราะว่าถ้าหากไม่บริหารจัดการให้ดี ผลที่ออกมาอาจจะไม่ได้มีแค่ด้านบวกเพียงด้านเดียว เพราะถ้าหากระบบไม่แข็งแรง สิ่งที่ควรจะเป็นโอกาสอาจจะย้อนกลับมาเป็นปัญหากับคนไทยเอง เช่น หนึ่ง เรื่องหมอไม่พอ เพราะการเติบโตขึ้นของ segment medical tourism ประเภท wellness เช่น ศัลยกรรมความงาม ศัลยกรรมลดความอ้วน เลสิก และอื่นๆ อาจจะทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในอนาคตอันใกล้ เพราะหมอจบใหม่อาจจะถูกดึงดูดไปสู่สาย wellness ซึ่งหมายความว่าถ้าไม่มีกลไกจูงใจและนโยบายผลิตแพทย์เพียงพอ เราอาจจะเจอสมองไหลหนักกว่าเดิมในระบบสุขภาพไทย สอง เรื่องราคา เมื่อผู้ป่วยต่างชาติเข้ามาใช้บริการมากขึ้น ค่าบริการเอกชนก็มีแนวโน้มที่จะขยับขึ้น ทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งอาจจะเอื้อมไม่ถึง สาม เรื่องมาตรฐานและความปลอดภัย ถึงแม้โรงพยาบาลไทยจำนวนมากจะได้รับการรับรองมาตรฐานสากล แต่ก็ยังมีข่าวคลินิกเถื่อน หรือว่าแพทย์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับแพทยสภาออกตรวจ จนเกิดความเสียหายกับคนไข้ให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ดังนั้น การมีระบบตรวจสอบคุณภาพการบริการ หรือมาตรฐานแพทย์ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรระวังมาก เพราะเมื่อมีธุรกิจขนาดเล็กเกิดขึ้นเยอะ การแข่งขันด้านราคาก็สูงขึ้น การขายสินค้าและบริการที่มีข้อควรระวังเยอะ อย่างการแพทย์และสุขภาพเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะ Lemon Market ที่ผู้ซื้อมีข้อมูลน้อยกว่าผู้ขาย จนแยกไม่ออกว่าสินค้าไหนคุณภาพดีหรือว่าแย่ ถ้ามีผู้ให้บริการแบบเน้นคุณภาพต่ำเพื่อตัดราคาตลาดมาครองตลาด หรือเกิดกรณีทุจริต ก็อาจจะทำลายภาพลักษณ์ของประเทศได้ สี่ เรื่องความโปร่งใส ผู้ป่วยต่างชาติเลือกไทยเพราะว่าความสะดวกแล้วก็ราคาดี แต่ก็ต้องการข้อมูลที่ชัดเจน การที่ราคาค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยชัดเจน มีมาตรฐานโปร่งใสและตรวจสอบได้ ก็เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญ โดยโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งก็มีระบบตรวจสอบค่าบริการล่วงหน้าได้แล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าไทยไม่ได้แข่งอยู่คนเดียวในตลาด เม็กซิโก ตุรกี เกาหลีใต้ ต่างก็เดินเกมนี้เช่นกัน ถ้าไทยจะเป็น Medical and Wellness Hub ของโลกได้จริง เงื่อนไขคือเราต้องไม่ทิ้งระบบของตัวเอง และทำให้การเติบโตครั้งนี้แข็งแรงยั่งยืน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง Wellness Tourism อาจจะเป็นโอกาสทองของเศรษฐกิจไทย แต่จะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ยั่งยืนได้จริง ก็ต่อเมื่อเราไม่ลืมเงื่อนไขสำคัญ การดูแลหมอไม่ให้ไหลออกจากระบบ การคุมราคาให้คนไทยยังเข้าถึงได้ การยกระดับมาตรฐานและความโปร่งใสอย่างเข้มข้น และทำให้การเติบโตครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขายฝัน แต่คือการสร้างเศรษฐกิจสุขภาพที่แข็งแรงทั้งสำหรับนักท่องเที่ยวและคนไทยในบ้านเราเอง